สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอนที่ Channel Ford By Annie จาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้พิเศษ แอนมาพร้อมกับงานชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit นะคะ เป็นงานใหม่ล่าสุด ต้องบอกว่าเพิ่งทำกับรถสีขาว วันนี้เลยพามาให้ลูกค้าทุกท่านชม แอนเลือกนำรถรุ่น Titanium Plus Bi-Turbo ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time ตัวรถเป็นสีขาวมุก ภายในจะมาพร้อมกับเบาะสีคอนยักด้วยนะคะ ต้องบอกว่าสุดตั้งแต่รุ่นรถแล้วก็สุดที่ชุดแต่งด้วยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่รวมชุดแต่งนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลย ให้แรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรด้วย แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดของตัว โฟร์ บาย โฟร์ เนาะ มีระบบรักษาความปลอดภัยเข้ามาให้ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ และยังมาพร้อมกับระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชัน แล้วก็ระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชันด้วย อ่าเดี๋ยวเรามาเข้าไฮไลท์กันเลยเนาะว่าคันนี้เนี่ยแอนได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้กับทางลูกค้าบ้างนะคะ และเขามีระบบช่วยเหลือการขับขี่อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาให้อีกบ้างเนาะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ แอนได้แปลงหน้าให้ใหม่หมดเลยนะ เป็นตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit นะคะ ความกว้างของตัวรถนะจะกว้างออกมามากกว่าเดิมเนี่ยประมาณ สิบสอง นิ้วนะคะ ชุด Body Kit จะมาด้วยกันรอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้า Ford นะคะ ชุดชิ้นงานจะเป็นสีดำด้าน มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีส้ม สาม จุดแบบนี้บนตัวกระจังหน้าด้วย ไฟหน้าอัลฟาเหล็กนะคะ อันนี้ได้ทำการ custom ให้นะคะ เรานำเข้ามาแล้วก็ custom ผ่าน F Sport นะคะ เป็นโคมโปรเจคเตอร์รวมแสงที่ให้ลำแสงสว่างเหมือนเดิมเลย แล้วก็มีทั้งไฟสูงไฟต่ำภายในโคมเดียวกันด้วยนะคะ ไฟ แอล อี ดี วิ่งเต็มเส้นเวลาที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยว หรือเปิดไฟขอทางนะคะ รวมถึงชายกันชนด้านหน้า เปลี่ยน body ใหม่นะ แอนคืนของเดิมให้กับทางลูกค้านะคะ ไฟตัดหมอกด้านหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี ห้า จุดแบบนี้นะคะ ทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาให้แบบนี้เลย รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้ทั้งหมด สี่ จุด รวมถึงมีระบบตรวจจับคนเดินถนน แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติมาให้ด้วย หลังจากที่แอนประกอบชุดชิ้นงานใหม่เข้าไปให้นะคะ ระบบทุกอย่างยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะ ถัดมาในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะแอนก็ได้เปลี่ยนให้ยกชิ้นเลยนะ แล้วก็ได้ทำสกู๊ปตรงนี้ให้ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวชิ้นงานเนี่ยจะตัดกับสีดำด้านเพื่อให้ตัวรถดูมีมิติแล้วก็ดูดุดันมากขึ้น ตัวฝากระโปรงก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ว่าอยากได้เป็นทรงไหน ด้านข้างนะคะ ตัวแก้มข้างที่เป็น wide body เนี่ยจะกว้างออกมามาก จะติดมากับตัวชุดคิ้วล้อเลยนะคะ แบบนี้ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น เหมือนตัวเมืองนอกเลยนะคะ คันนี้ไม่ได้มีการยกเลยนะ ใช้วิธีการปาดแต่งซุ้มนะคะ รวมถึงล้อ after market นะคะ เป็นล้อ Ford ค่ะ ล้อ off road offset ล้อคันนี้จะอยู่ที่ลบสี่สิบสี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากให้ออกมาแล้วดูดุดันก็แนะนำว่าใส่ล้อที่ offset ติดลบนะคะ จับคู่กับยางแอม สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นยาง all terrain ขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเหมือนเดิมเลยนะคะ ออฟลึก สิบสอง นะ สวยงามดุดันมากๆเลย ก็จะเกินซุ้มออกมานิดนึงนะคะ ด้านข้างนะคะ ติดตั้งให้เป็นบันไดข้าง Hamer รุ่น Shadow นะคะ ต้องบอกว่าบันไดข้างก็มีให้ลูกค้าเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ request ได้เช่นเดียวกัน พร้อมติดสติกเกอร์ออฟโรด Everest เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย กระจกมองข้าง รุ่นนี้จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้ว มีไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมองข้าง แล้วก็มีระบบเตือน lane keeping ให้นะคะสำหรับรุ่นนี้มีมาให้แล้ว ไฟ แอล อี ดี ด้านข้างก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เป็นโคม smoke แบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งเต็มเส้นเลย เดี๋ยวแอนพาชมภายในนะ อ่า ภายในเบาะสีคอนยักนะคะ จะมีสีเบาะคอนยักมาให้แบบนี้ทั้งคันเลย ปูพรมให้นะคะ เต็มคันเช่นเดียวกัน แล้วก็ภายในจะมีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง เจ็ด ลูกเลยค่ะ มี panoramic moonroof มาให้นะคะ ยาวถึงแถวที่สองเลย และยังมาพร้อมกับตัวกระจกมองหลังที่เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ที่หลังกระจกมองหลัง กรณีที่ลูกค้าต้องการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากแล้วนะ และยังมาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็น Sync สาม ค่ะ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย มีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉิน กรณีที่ลูกค้าใช้รถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุนะ ระบบจะโทรออกไปที่ศูนย์นเรนทรอัตโนมัติเลยนะคะ มี สอง เงื่อนไขก็คือ Airbag คู่หน้าแตก หรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงาน เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็แอร์สามารถปรับแยกอุณหภูมิออโต้ซ้ายขวาได้แล้วนะคะ ระบบเกียร์มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ เป็นเกียร์แบบก้าวกระโดด ลูกค้าสามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้ด้วยกรณีที่ลูกค้าต้องการใช้รถขึ้นเขาลงเขา โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ ที่ไม่มีความชำนาญในการขึ้นเขาลงเขา รถคันนี้สามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้ให้ใช้แค่เกียร์ต่ำแล้วให้รถพาเราไปนะคะ รวมถึงมาพร้อมกับโหมดการขับเคลื่อนให้ลูกค้าเลือกใช้งานได้ตามสภาพถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนปกตินะคะ ฝนตกถนนลื่นพื้นโคลนทราย ล็อกโหมดหรือตัว Hill Descent Control นะคะ ทุกโหมดลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้ตามความต้องการเลย สี่คูณสี่ Low มีมาให้นะคะ diff lock เฟืองท้ายคันนี้จะเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ เมื่อใดที่เกิดการติดหล่มนะคะ ลูกค้าสามารถกด diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเพื่อบังคับให้ล้อหลังเนี่ยหมุนพร้อมกันไม่ทำให้ล้อใดล้อหนึ่งหมุนฟรี จะทำให้ลูกค้าเนี่ยปีนป่ายผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันการลื่นไถลตัวนี้นะคะ เมื่อไรที่เราใช้ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเราต้องปิดระบบนี้นะ เซ็นเซอร์ถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัติด้านข้างมีมาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้แล้วก็ยังมาพร้อมกับการปิดเสียงเซ็นเซอร์หน้าได้ด้วยนะคะ มีกุญแจรีโมทอัจฉริยะแบบนี้มาให้นะคะจำนวน สอง ดอก และยังมาพร้อมกับระบบ push start ด้วยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วหน่วงตามความเร็วรถ สั่งการได้แม่นยำมากๆในทุกๆช่วงความเร็ว ทุกๆช่วงการขับขี่เลย และยังมีระบบที่ช่วยลดแรงสะบัดของล้อด้วยนะคะ มี multifunction ที่ใช้ในการควบคุมเครื่องเสียงเวลาที่ลูกค้าขับรถไปนะคะ ไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยแล้วสามารถ control ได้จากพวงมาลัยเลย และยังมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่าง เราสามารถตั้งค่าห่างจากคันด้านหน้าได้สูงสุดถึง สี่ ระยะเลยค่ะ ระบบนี้นะคะจะทำงานคู่กับระบบเบรกอัตโนมัติด้วยนะคะ และยังมาพร้อมกับตัว Lane Keeping ไฟหน้าคันนี้ตั้งเป็นออโต้ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมส่วนอื่นๆนะ ถัดมานะคะ body ด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวครอบแบบนี้ตัว wide body นะคะ จะครอบตั้งแต่ประตูด้านหลังฝั่งผู้โดยสารทั้งสองฝั่งเลยนะ ยาวไปถึงด้านท้ายเลยนะคะ อันติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของเบ้ารองมือด้วยนะ แล้วก็ข้อฝาถังน้ำมัน ก็ติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราทำ wide body แล้วรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่รองรับน้ำมันดีเซลทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็น บี เจ็ด บี สิบ บี สิบ ลูกค้าสามารถเติมได้หมดเลยนะคะ ด้านท้ายนะ ได้ติดตั้งเป็นไฟท้าย จี แอล ซี คันนี้ลูกค้าอยากให้ตัวรถเนี่ยออกมาดูดุดัน ก็เลยติดตั้งเป็นโคมดำนะคะ แบบนี้เลยไฟวิ่งเต็มเส้นเหมือนเดิมเลยเป็น gen ใหม่ล่าสุดแล้ว พร้อมชุดชิ้นงานคาดท้ายเอเวอเรสต์นะคะ จับคู่กันมาได้อย่างลงตัวเลยค่ะ คาดท้ายเอเวอเรสต์อันจะต่อให้ติดเฉพาะเวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกหรือเข้าเกียร์ถอยหลังเท่านั้นนะ จะได้ไม่ไปแยงตารถคันที่สวนทางมานะคะ ด้านท้ายชายกันชนด้านล่างนะคะ ได้ทำเป็นสีดำด้านให้แบบนี้เลย จะได้รับกับตัวชุดแต่งชุดอื่นๆที่แอนติดตั้งเพิ่มให้ และยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังทั้งหมด สี่ จุดนะคะ รุ่นนี้มีระบบเตือนขณะที่ลูกค้าถอยรถออกจากซองจอดแล้วด้วยนะคะ ติดตั้งเป็นไฟตัดหมอกด้านหลังแบบ แอล อี ดี ให้และไฮไลท์ก็คือท่อคู่ เอช เค เอส นะคะ คันนี้ใหม่ล่าสุดต้องบอกว่าเริ่มที่จะเป็นชุดแต่งฮอตฮิตเป็นเป็นอีกหนึ่งชิ้นแล้วก็ว่าได้นะคะ สวยงามลงตัวแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลย ด้านบนนะคะแอนได้ wrap หลังคาให้ครึ่งคัน หลังคาที่แอนใช้สติกเกอร์ wrap ให้นะ เป็นสติกเกอร์ที่ wrap ให้กับตัวรถซุปเปอร์คาร์อายุการใช้งานยาวนานมากๆ ไม่ทำลายสีรถยนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของครีบฉลาม ด้านบนทำสีราวหลังคาให้ด้วยเป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีโครงการใช้รถยนต์ฟอร์ดอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะชมคลิปไหนของแอนมาก็ตามนะคะ สามารถ add ไลน์หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอนได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้ หากชอบคลิปไหนนะ ส่งคลิปนั้นมาให้แอนนะคะแอนทำรายละเอียดส่งให้เนาะไม่ว่าจะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลย และหากอยากเข้ามานัดดูชมชุดแต่ง ทดลองขับหรือรับข้อเสนอพิเศษนะคะ สามารถติดต่อแอนได้ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีเลย และหากชอบคลิปนี้แอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel Ford by Annie เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วย เดี๋ยวจะหาชุดแต่งสวยๆนะคะ หารถหล่อๆมารีวิวให้ชมไม่ขาดไม่หายเลย และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาที่มีเปิดตัวรุ่นใหม่ ลูกค้าที่กดกระดิ่งจะได้รับชมคลิปแอนก่อนใครเลยนะคะ จะรีบนำมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านชมเลย วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย